ถ้าให้คลื่นน้ำเคลื่อนที่ผ่านช่องเปิดช่องเปิดก็คือ single slit หรือช่องเดี่ยวนะฮะที่มีความกว้าง หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรอยากทราบว่าคลื่นน้ำที่มีความยาวคลื่นเท่าใดจะแสดงการเลี้ยวไม่ใช่เลี้ยวนะเลี้ยวเบนได้เด่นชัดที่สุด <laughs> ข้อนี้ ครูหมูสอนไปแล้วนะฮะ ครูหมูสอนไปแล้วนะคลื่นที่มีแลมด้ามากมันจะเป็นไงครับมันจะเลี้ยวเบน ผ่านสิ่งกีดขวางได้ดีที่สุดหรือในกรณีที่เป็นช่องแคบนะฮะ เช่นกันเนี่ยช่องแคบใช่ไหมฮะช่องแคบเอาเอาเอาลบ อย่างเงี้ยนะมันเป็นคลื่นน้ำแล้วกันที่มันมาปั๊บปั๊บปั๊บนะฮะคลื่นที่มีแลมด้ามากนะมันจะเลี้ยวเบนออกไปได้ดีเพราะฉะนั้นตัวไหนมากที่สุดครับข้องอคือคำตอบ <laughs> ง่ายดี คลื่นน้ำความยาวคลื่นเท่าใดที่จะทำให้เกิดบับทั้งหมดสี่บับรอบแนวกึ่งกลางช่องเปิด เมื่อคลื่นเคลื่อนที่ผ่านช่องเปิดที่มีความกว้าง สองจุดสอง เซนติเมตร อ่านโจทย์ปั๊บเราต้องตีความได้เลยว่าอ๋อนี่มันคือเรื่องของการแทรกสอด ของคลื่นน้ำที่ ผ่านช่องแคบนะไอการที่มันจะมีแนวบับเกิดขึ้นเนี่ยเราเรียนกันมาแล้วว่าความกว้างของช่องแคบเนี่ยนะมันต้องมีขนาดมากกว่า แลมด้าของคลื่นน้ำนะครับ แล้วก็ สมการที่ใช้ในการคำนวณเนี่ยสำหรับแนวที่มีการหักล้างกันเนี่ยก็จะเป็นสมการเหมือนกับสมการ ในกรณีที่เกิดจากแหล่งกำเนิดอภันธ์สองแหล่งสำหรับแนวที่มีการเสริมกันนั่นคือเราจะได้ว่าสำหรับแนวที่มีการหักล้างกันหรือแนวบับเนี่ยนะฮะสมการที่ใช้ในการคำนวณจะเป็น d sin ซีตา เท่ากับ n lambda นะครับโจทย์บอกว่าทำให้เกิดบับทั้งหมดสี่บับรอบแนวกึ่งกลางของช่องเปิด สี่บับนอกรอบแนวกึ่งกลางก็แปลว่าแต่ละข้างมีกี่กี่แนวครับสองแนวครับเพราะฉะนั้น n ก็มีค่า เท่ากับสองนะฮะเอาละเรามาดูซิว่าเราจะแทนค่าสูตรอย่างไร n เท่ากับสองเราจะได้ว่า d sin ซีตา n เนี่ยนะฮะ มีค่าเท่ากับ n lambda นะฮะ แทนสองเข้าไปจะได้ว่า d sin ซีตาสอง ก็คือมุมมุมซีตานะที่กระทำกับแนวบับแนวที่สองจากแนวกลางเนี่ยก็จะเท่ากับสองแลมด้าเราทราบแล้วว่าแนวสุดท้ายเนี่ยมันจะทำมุมเกือบๆประมาณเก้าสิบองศาเพราะเราได้ว่า d sin เราแทน sin ซีตาสองเป็น sin เก้าสิบองศาซึ่งเท่ากับสองแลมด้า sin เก้าสิบองศาก็มีค่าเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นเราได้ว่า แลมด้าก็เท่ากับ d ส่วนด้วยสองโจทย์กำหนดให้ d เป็นเท่าไหร่ครับ สองจุดสอง เซนติเมตรหารด้วยสองเพราะฉะนั้นแลมด้าก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งจุดหนึ่ง เซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นน้ำจะมีความยาวขึ้นนะฮะถ้าตอบทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือหนึ่งเซนติเมตรคำตอบก็คือข้อ ขอไข่ครับ ชายคนหนึ่งชายคนนั้นก็คืออาจารย์หมูนั่นเองยืนอยู่บนฝั่ง ที่ชายทะเลพัทยาเนาะ สังเกตเห็นคลื่นน้ำเคลื่อนที่เข้าหาฝั่งปรากฏว่ามันมีท่อนไม้สองท่อนลอยขนานกับฝั่ง โดยที่ปลายด้านในของท่อนไม้ทั้งสองท่อนน่ะนะฮะท่อนไม้ทั้งสองท่อนพูดจาไม่ชัดแล้วลิ้นเลื่อนพันกันหมดแล้วนะฮะ ด้านในของท่อนไม้ทั้งสองท่อนน่ะมันห่างกันห้าสิบเซนติเมตรและอยู่ห่างจากฝั่งหมายถึงท่อนไม้นะฮะยี่สิบเมตรปรากฏว่าที่ฝั่งมันเกิดบับและปฏิบับของคลื่น ดังแสดงในรูปนะ ถ้าระยะระหว่างปฏิบัติแรกเนี่ยเท่ากับแปดเมตรโจทย์ถามง่ายๆสั้นๆได้ใจความว่าคลื่นน้ำมีความยาวคลื่นเท่าใด นะ โจทย์ข้อนี้ถ้าไม่มีรูปภาพประกอบเนี่ยแล้วให้เขียนภาพเองเนี่ยคงมึนพิลึกนะฮะแต่พอมีรูปภาพประกอบง่ายเลยนะครับเอ่อ ท่อนไม้สองท่อนเนี่ยนะฮะมันก็ประพฤติตนเสมือนกับอะไรช่องแคบเดี่ยวนะฮะ ช่องแคบเดี่ยวตรงนี้เนี่ยมีระยะ ดีเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยระยะ ดี คือตรงไหนเอ่ย ตรงนี้นะระยะ ดี ระยะ ดี ตรงนี้ โจทย์เขียนให้มาแล้ว ดี ตรงนี้มีค่าเท่าไหร่เอ่ย ดี มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ซม นะฮะคือด้านในของท่อนไม้นั่นแหละนะฮะโจทย์บอกว่าแนวปฏิบัติแนวที่หนึ่งทั้งสองแนวเนี่ยมันอยู่ห่างกันแปด เมตรระยะจากตรงนี้ถึงนี่แปดเมตรเพราะฉะนั้น ระยะห่างระหว่างปฏิบัติแต่ละอันมายังแนวกลางก็จะห่างเพีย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 ง สี่เมตรเท่านั้นถูกไหมครับอ่าฮะมุมนี้คือมุมซีต้านะระยะ จาก ช่องแคบ นะฮะถึงแนวต่อระหว่างปฏิบัติทั้งสองเนี่ยมีค่าเท่ากับยี่สิบเมตร เราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมว่าสำหรับการแทรกสอดที่ผ่านช่องแคบเดี่ยวแนวที่มีการหักล้างกันและเสริมกันเนี่ยสูตรที่ใช้ในการคำนวณจะจะ กลับกันกับ การแทรกสอดจากแหล่งกำเนิดอาพันธ์สองแหล่งเพราะฉะนั้น ในกรณีนี้มันเป็นการแทรกสอด ของคลื่น นะฮะเมื่อผ่านช่องแคบเดี่ยว นะครับ เมื่อผ่าน ช่องแคบเดี่ยว โอเคนะฮะก็แปลว่าสมการที่ใช้ในการคำนวณสำหรับปฏิบัติต้องเป็น d sin ซีตาเท่ากับ n ลบ เศษหนึ่งส่วนสองแลมดาถูกไหมครับต้องเป็นสมการนี้ แทนค่าลงในสูตรสิครับ d มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ห้าสิบเซนติเมตรนะครับดูให้ดีนะหน่วยมันมีทั้งเซนและเมตรดูว่ามันควรจะต้องเปลี่ยนไหมเอาห้าสิบ สมมติว่าครูหมูไม่เปลี่ยนหน่วยนะครับไม่เปลี่ยนหน่วย ไซน์ซีตามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ไซน์ซีตาก็คือในสามเหลี่ยม เอ บี ซี ตรงนี้นั่นเองไม่เท้าความแล้วนะฮะมุมนี้เก้าสิบองศาไซน์ซีตาก็เท่ากับ ระยะ บี ซี นะฮะหารด้วย เอ ซี ใช่ไหมฮะ บี ซี หารด้วย เอ ซี เท่ากับ n เป็นแนวที่เท่าไหร่แนวที่หนึ่งถูกไหมฮะเขาบอกว่าระยะห่างระหว่างแนวที่หนึ่ง นะฮะมันมีค่าเท่ากับแปดเพราะ n มีค่าเท่ากับหนึ่ง ลบเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยแลมดา บี ซี ส่วน เอ ซี เนี่ยนะฮะถ้าช่องแคบเนี่ยนะมันอยู่ห่างจากขนาดของช่องแคบเนี่ยนะฮะ มันมีค่าน้อยมากเมื่อเทียบกับระยะห่างระหว่างท่อนไม้นะกับหาดเนี่ยนะฮะ หรือมุมซีต้าเนี่ยเป็นมุมเล็กๆนะครับนะเราจะได้ว่าค่าของไซน์ซีต้าเนี่ยนะฮะประมาณเนี่ย เกือบๆจะเท่ากับค่าของแทนซีต้า นั้นแทนค่าลงไปเราแยกเป็นเท่าไหร่ครับ ห้าสิบ ไซน์ซีต้ามันคือ บี ซี ส่วน เอ ซี นะเราแทนไซน์ซีต้าตรงเนี้ย นะฮะซึ่งเท่ากับ บี ซี ส่วน เอ ซี เนี่ยด้วยแทนซีต้าแทนซีต้าก็จะเป็นด้านตรงมุมส่วนประชิดก็คือด้านอะไรแทนละทีนี้ บี ซี แต่ทีนี้เป็นด้าน เอ ซี จะกลายเป็นด้าน เอ บี นะฮะดูจากรูปก็ make sense นะฮะ make sense แบบว่าน่าจะไม่ผิด <laughs> คือที่มุมซีต้าเล็กๆเนี่ยความยาว เอ ซี กับ บี ซี เนี่ยมันน่าจะเกือบๆจะเท่ากัน นะฮะดูนะฮะซีต้าเล็กลง เล็กลงเนี่ยมันเกือบจะเท่ากันแง่ๆแล้วนะฮะครับเอาละเราแทนค่าไว้ได้อย่างนี้มีค่าเท่ากับ n เท่ากับหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งสองก็เท่ากับเศษหนึ่งสองแลมดาหรือเท่ากับแลมดาสอง นะแทนค่าลงไปเราจะได้อย่างดังนี้นะฮะขออนุญาตยกมาด้านนี้แล้วกัน ห้าสิบ คูณ บี ซี บี ซี เท่าไหร่ บี ซี ก็คือครึ่งหนึ่งของระยะห่างแปดเมตรมันก็เท่ากับสี่เมตรดูให้ดีนะฮะดูให้ดีเมตรเนี่ยถามว่าควรจะต้องเปลี่ยนหน่วยไหม นะฮะไม่ต้องเปลี่ยนเพราะอะไรครับเพราะอันนี้มันเป็นเศษนะฮะเดี๋ยวมันหารด้วยอะไรหารด้วย เอ บี มันเป็นอัตราส่วนนะหารด้วย เอ บี เอ บี มีค่าเท่าไหร่ เอ บี ระยะห่างจากช่องแคบของขอนไม้ไปถึงฝั่งมีค่าเท่ากับยี่สิบเมตร นะฮะถ้า จะเปลี่ยนหน่วยเซนติเมตรนะฮะในสูตร D เนี่ยนะฮะมันก็ต้องคูณด้วยสิบกำลังลบสองถูกไหมครับควรจะเปลี่ยนไหม เปลี่ยนแน่นอนนะฮะในโจทย์ข้อนี้เพราะว่าไซน์ซีต้าเนี่ยอาจจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะฮะใช้เป็นเซนก็ได้เพราะว่าถ้าทำให้เป็นเมตรมันก็จะ คูณด้วยหนึ่งร้อยซึ่งมันก็จะตัดกันหมดพอดีนะแต่ D เนี่ยนะฮะจะต้องจะต้องเปลี่ยนหน่วยจาก เซนติเมตรให้เป็นเมตรนะครับนั้นแทนค่าลงไป d เท่ากับห้าสิบเซนติเมตรก็ต้องเป็นห้าสิบคูณด้วยเท่าไหร่ครับ ห้าสิบคูณด้วยสิบกำลังลบสองนะครับห้าสิบคูณสิบกำลังลบสอง นะครับไซน์ซีต้าก็คือ tan ซีต้าเท่ากับอะไรครับ บี ซี ส่วน เอ บี นะฮะก็มีค่าเท่ากับคูณด้วย สี่ส่วนด้วยยี่สิบ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ยี่สิบ ห้า หนึ่ง ห้าเป็นสิบนะฮะตรงนี้มีเท่ามีค่าเท่ากับหนึ่งลบหนึ่ง สองแลมด้าก็คือแลมด้าส่วน สองนะฮะเพราะฉะนั้นเราได้แลมด้าเท่ากับเท่าไหร่ แลมด้าก็เท่ากับยี่สิบคูณสิบกำลังลบสองเมตร คิดเป็นกี่เซนล่ะก็เท่ากับ ยี่สิบซม ไม่ใช่ซกมกนะซมคือเซนติเมตรเข้าใจแล้วนะครับเราหาค่าแลมด้าได้ดังนี้